สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับครูแดงนะคะ เรายังคงอยู่ใน unit ที่ 3 เรื่อง At the Buffet แต่วันนี้เราจะเรียนเรื่องสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับ unit ที่ 3 วันนี้เราจะเรียนรู้เรื่อง Imperative Sentence กันค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เด็กๆ หยิบเอกสารประกอบการเรียนค่ะ English Exercise Grade 5 แล้วเปิดเอกสารประกอบการเรียนรู้นะคะ หน้า 115 ถึงหน้า 121 ค่ะ ไปกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เด็กๆมาเรียนรู้กันก่อนค่ะว่า imperative sentence หมายถึงอะไร Imperative sentence หมายถึงประโยคคำสั่งนั่นเองค่ะ Imperative sentence คือการใช้คำกริยา infinitive without to หรือ verb ช่องที่ 1 ที่ไม่มี to นั่นเองนะคะ มาขึ้นต้นประโยค เพื่อให้ประโยคนั้นเป็นประโยคคำสั่ง ตักเตือน แนะนำสั่งสอน เชื้อเชิญ หรือถ้าเด็กๆเติม please เข้าไป จะเป็นประโยคขอร้องค่ะ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับน้ำเสียงของผู้พูดนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างผู้พูดกับผู้ฟัง และเจตนาในการสื่อความหมาย ที่สำคัญค่ะ ประโยค imperative sentence จะลงท้ายด้วยเครื่องหมายวรรคตอน full stop หรือ exclamation mark เสมอค่ะ ง่ายมาก ๆ เลยใช่ไหมคะ ตอนนี้เด็ก ๆ ได้เรียนรู้แล้วว่า imperative sentence คืออะไรค่ะ ต่อไปเด็กๆ มาดูตัวอย่างประโยค imperative sentence นะคะ ที่เรามักจะพบเจอในชีวิตประจำวันค่ะ ประโยคแรกค่ะ Be quiet. Be quiet. เงียบค่ะ ประโยคที่สองค่ะ Sit down. Sit down. นั่งลงค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ เด็กๆมาเรียนรู้โครงสร้างประโยคบอกเล่านะคะ ของประโยค imperative sentence ค่ะ โครงสร้างค่ะ กริยาฐาน ตามด้วยกรรม ส่วนขยาย และ full stop ค่ะ ดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ Turn the music down, please. Turn the music down, please. กรุณาลดเสียงดนตรีลง ประโยคที่สองค่ะ Be careful. Be careful. โปรดระวัง ประโยคเหล่านี้เรามักจะพบเจอในชีวิตประจำวันใช่ไหมคะ ง่ายมาก ๆ เลยค่ะ กริยาฐาน กรรม และส่วนขยาย อย่าลืม full stop ด้วยนะคะ ลำดับต่อไปนะคะ เด็กๆมาดูโครงสร้างประโยคปฏิเสธค่ะ หรือ negative sentence ใน imperative sentence ค่ะ การห้ามนั่นเองนะคะ โครงสร้างประโยคค่ะ ง่ายมากๆเลย มีเพิ่มเติมมาเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองค่ะ Do not don't ตามด้วยกริยาฐาน ตามด้วยกรรม ส่วนขยาย และ full stop ค่ะ อีกรอบหนึ่งนะคะ Do not don't กริยาฐาน กรรม ส่วนขยาย และ full stop ค่ะ มาดูตัวอย่างประโยคกันนะคะเด็กๆ ประโยคแรกค่ะ Do not smoke in this building. Do not smoke in this building. ห้ามสูบบุหรี่ในตึกนี้ ประโยคที่สองค่ะ Please don't be late. Please don't be late. กรุณาอย่ามาสาย ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ เด็กๆมาเรียนรู้เพิ่มเติมค่ะสำหรับ negative sentence หรือประโยคปฏิเสธใน imperative sentence นะคะ มาดูกันค่ะว่านอกเหนือจากโครงสร้าง don't แล้วตามด้วยกริยาฐานยังมีอะไรอีกค่ะ มาดูกันเลยค่ะ โครงสร้างคือ no ตามด้วย gerund หรือคำนาม ตามด้วยส่วนขยายค่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ no gerund หรือคำนาม ตามด้วยส่วนขยายค่ะ เรามาดูหลักการเพิ่มเติมด้วยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างค่ะ 1. ค่ะ ต้องตามด้วยคำนามค่ะ จะเป็นคำนามเอกพจน์หรือพหูพจน์ก็ได้ และ gerund เสมอค่ะ 2. รูปแบบนี้ถือเป็นวลีนะคะ วลีคือประโยคที่ไม่สมบูรณ์นั่นเองค่ะ ดังนั้นเราจะไม่ใช้เครื่องหมาย full stop และ 3. วลีเต็มคือ no gerund หรือคำนาม ตามด้วยส่วนขยายค่ะ และคำว่า around แต่ส่วนใหญ่แล้วมักตัดคำว่า around ทิ้งค่ะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะเด็กๆ ต่อไปเด็กๆมาดูตัวอย่างนะคะ วลีที่ใช้ในการสั่งห้ามหรือการห้ามค่ะ โดยการใช้กับการอ่านป้ายสัญลักษณ์ต่างๆ มักใช้การอ่านแบบนี้ค่ะ No smoking in this building. No smoking in this building. ห้ามสูบบุหรี่ในตึกนี้ ดูโครงสร้างนะคะ no และตามด้วย smoking ซึ่งทำหน้าที่เป็น gerund และ in this building ทำหน้าที่เป็นส่วนขยายค่ะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ มาดูตัวอย่างวลีต่อไปนะคะเด็กๆ การอ่านป้ายสัญลักษณ์นะคะ No food or drink. No food or drink. ห้ามอาหารหรือน้ำดื่มค่ะ No และตามด้วย food or drink ซึ่งทำหน้าที่เป็นคำนามนะคะ ง่ายมากๆเช่นกันใช่ไหมคะ มาดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะเด็กๆ การอ่านป้ายสัญลักษณ์ต่างๆค่ะ No turning left. No turning left. ห้ามเลี้ยวซ้าย โครงสร้างคือ no และตามด้วย turning ที่ทำหน้าที่เป็น gerund ค่ะ และตามด้วย left ส่วนขยายค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ เด็กๆมาเรียนรู้วิธีการทำให้ประโยคคำสั่งนั้นดูสุภาพ หรือฟังแล้วสุภาพยิ่งขึ้นค่ะ วิธีการง่ายๆค่ะ เด็กๆเพียงแค่เติมคำว่า please โดยใช้กับประโยคบอกเล่า หรือประโยคปฏิเสธค่ะ ซึ่งเด็กๆสามารถวางได้2ตำแหน่งด้วยกันนะคะ คือ 1. สามารถเติมคำว่า please วางไว้หน้าประโยคค่ะ มาดูตัวอย่างค่ะ Please open the door. Please open the door. กรุณาเปิดประตู อีกตำแหน่งหนึ่งนะคะ 2. เด็กๆสามารถนำคำว่า please ไว้หลังประโยค แต่เด็กๆต้องคั่นด้วยเครื่องหมายจุลภาค หรือเครื่องหมายคอมมานั่นเองค่ะ มาดูตัวอย่างประโยคค่ะ Open the door, please. Open the door, please. กรุณาเปิดประตู ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะเด็กๆ ว่าสามารถวางไว้ได้2ตำแหน่งค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ เด็กๆมาเรียนรู้กันค่ะว่า การสั่งประโยคคำสั่งที่เป็นการเน้นย้ำหรือบังคับให้ทำมีโครงสร้างอย่างไรบ้างนะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะ เด็กๆเพียงแค่เติมคำว่า do do โดยใช้กับประโยคบอกเล่าเท่านั้นนะคะ มาดูตัวอย่างประโยคค่ะ Do be quiet. Do be quiet. กรุณาเงียบ และอีกประโยคค่ะ Don't sit down. Don't sit down. กรุณานั่งลง ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ เพียงเด็กๆนำคำว่า do และ don't วางไว้หน้ากริยาฐานเท่านั้นเองค่ะ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้เรื่อง imperative sentence หรือประโยคคำสั่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราจะลองทำแบบฝึกเพื่อเป็นการทบทวนการเรียนรู้ที่ผ่านมาค่ะ Exercise 1. Check correct the imperative sentence. Check correct the imperative sentence. 1. I have been to China. I have been to China. เรามาดูคำตอบกันค่ะ ประโยคนี้ไม่ใช่ประโยค imperative sentence นะคะ 2. Don't be late tomorrow. Don't be late tomorrow. มาดูคำตอบเลยค่ะเด็กๆ ใช่ค่ะ ประโยคนี้คือ imperative sentence สามารถดูได้จากโครงสร้างประโยคนะคะ Don't ตามด้วยกริยาฐาน และส่วนขยายค่ะ ประโยคที่ 3 ค่ะ Can you play guitar? Can you play guitar? ประโยคนี้ใช่ไหมคะ มาดูคำตอบกันเลยค่ะ ประโยคนี้ไม่ใช่นะคะ 4. Put on your coat and gloves. Put on your coat and gloves. ประโยคนี้ใช่ imperative sentence หรือเปล่าคะ มาดูคำตอบกันค่ะ เก่งมาก ๆ ค่ะเด็กๆ ประโยคนี้เป็น imperative sentence ค่ะ จากโครงสร้างประโยคคือ put กริยาฐาน ตามด้วยกรรมค่ะ your coat and gloves ประโยคสุดท้ายค่ะ ประโยคที่ 5 Walk quietly in the hallway. Walk quietly in the hallway. ประโยคนี้ใช่หรือเปล่าคะ เรามาดูคำตอบไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เก่งมากๆค่ะเด็กๆ ประโยคนี้เป็น imperative sentence ค่ะ กริยาฐานตามด้วยกรรมส่วนขยายค่ะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ Exercise 2. Match the correct instruction. Match the correct instruction. ให้เด็กๆ จับคู่นะคะ เพื่อสร้างประโยคคำสั่งที่สมบูรณ์ถูกต้องค่ะ 1. Put on your jacket. It's hot. Put on your jacket. It's hot. มาดูคำตอบกันค่ะ Don't put on your jacket. It's hot. อย่าสวมเสื้อแจ็คเก็ตนะ อากาศมันร้อนค่ะ 2. Your bedroom. Your bedroom. มาดูคำตอบกันค่ะ Tidy your bedroom. จัดห้องนอนให้เป็นระเบียบค่ะ 3. The dishes. The dishes. มาดูคำตอบกันค่ะ Wash the dishes. ล้างจานค่ะ 4. The bird. The bird. มาดูคำตอบกันค่ะ Feed the bird. ให้อาหารนกค่ะ และสุดท้ายค่ะ number 5. Leave the door open. Leave the door open. มาดูคำตอบค่ะ Don't leave the door open. อย่าเปิดประตูทิ้งไว้ เป็นประโยคคำสั่งง่ายๆ ที่เราพบเห็นในชีวิตประจำวันนะคะ Exercise 3. Match these words in order to make imperative sentences. Match these words in order to make imperative sentences. ให้เด็กๆนำคำที่กำหนดมาให้นะคะ ลงไปเติมเพื่อสร้างเป็นประโยคคำสั่งที่สมบูรณ์ค่ะ Your shoes, please. Your shoes, please. A loud noise. A loud noise. In the fridge. In the fridge. In the classroom. In the classroom. 1. Don't make. มาดูคำตอบกันค่ะ Don't make a loud noise. Don't make a loud noise. อย่าส่งเสียงดัง 2. Take off. Take off. มาดูคำตอบกันค่ะ Take off your shoes, please. Take off your shoes, please. กรุณาถอดรองเท้า 3. Don't sleep. Don't sleep. มาดูคำตอบกันค่ะ Don't sleep in the classroom. Don't sleep in the classroom. อย่านอนหลับในห้องเรียน และ 4. Put this. Put this. มาดูคำตอบกันค่ะ Put this in the fridge. Put this in the fridge. นำสิ่งนี้ใส่ในตู้เย็น ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ เรายังมีแบบฝึกแบบนี้นะคะ ให้เด็กๆได้ฝึกต่อด้วยค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ แบบฝึกต่อไปนะคะ That music down. That music down. The horn. The horn. A seat. A seat. That is hot. That is hot. มาดูกันเลยค่ะ Number 5. Please take. Please take. มาดูคำตอบกันค่ะ Please take a seat. Please take a seat. เชิญนั่ง 6. Don't touch. Don't touch. มาดูคำตอบกันค่ะ Don't touch that. It's hot. อย่าจับ มันร้อน 7. Turn. Turn. มาดูคำตอบค่ะ Turn that music down. Turn that music down. กรุณาลดเสียงเพลงลง 8. Don't blow. Don't blow. มาดูคำตอบค่ะ Don't blow the horn. กรุณาอย่าบีบแตร ง่ายมาก ๆ เลยนะคะ เรายังคงอยู่ในแบบฝึกเดิมนะคะเด็กๆ To bring the book, to bring the book. Homework, homework. The garbage, the garbage. The plate please, the plate please. 9. Pass me, pass me. มาดูคำตอบกันค่ะ Pass me the plate please. กรุณาส่งจานให้ฉัน 10. Don't throw, don't throw. มาดูคำตอบค่ะ Don't throw the garbage, don't throw the garbage. อย่าทิ้งขยะ 11. Don't copy, don't copy. มาดูคำตอบค่ะ Don't copy homework. อย่าลอกการบ้าน 12. Don't forget, don't forget. มาดูคำตอบค่ะ Don't forget to bring the book. อย่าลืมนำหนังสือมา ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ Exercise 4. Translate these sentences in English. Translate these sentences into English. ให้เด็กๆ แปลประโยคเหล่านี้นะคะ ให้อยู่ในรูปของภาษาอังกฤษค่ะ 1. กรุณาใส่หมวกนิรภัย มาดูคำตอบกันนะคะ Please wear the helmet. Please wear the helmet. Please สุภาพนะคะ กรุณา ใส่ค่ะ wear และหมวกนิรภัยคือ the helmet อย่าลืม full stop นะคะ 2. กรุณาถอดรองเท้าของคุณ มาดูคำตอบกันค่ะ Please take off your shoes. Please take off your shoes. Please นะคะ กรุณาค่ะ สุภาพ ตามด้วยคำว่า ถอดนะคะ คือ take off ซึ่งเป็นกริยาฐานค่ะ และรองเท้าของคุณคือ your shoes. Please take off your shoes. ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ เรามาฝึกกันต่อค่ะ เรามาฝึกกันต่อค่ะ 3. อย่าเขียนบนกำแพง มาดูคำตอบกันนะคะ Don't write on the wall. Don't write on the wall. Don't อย่าค่ะ เป็นการสั่งห้ามนะคะ ตามด้วย write เขียนค่ะ ซึ่งเป็นกริยาฐาน on the wall บนกำแพงค่ะ 4. ใส่เข็มขัดนิรภัย มาดูคำตอบกันค่ะ Wear the seat belt. Wear the seat belt. Wear ทำหน้าที่เป็นกริยาฐานค่ะ ใส่ เข็มขัดนิรภัยค่ะ the seat belt ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ เราไปเรียนรู้ประโยคอื่นๆกันด้วยค่ะ Five อย่าจับ มาดูคำตอบกันเลยค่ะเด็กๆ Don't touch. Don't touch. ประโยคคำสั่งห้ามใช่ไหมคะ ขึ้นต้นด้วย don't และจับค่ะ touch 6 กรุณาอย่าวิ่งในโรงพยาบาล เป็นประโยคขอร้องนะคะ มาดูคำตอบกันเลยค่ะ Please don't run in the hospital. Please don't run in the hospital. กรุณาอย่าวิ่งในโรงพยาบาล Please กรุณา อย่าวิ่ง don't run ซึ่ง run ทำหน้าที่เป็นกริยาฐานนะคะ in the hospital คือส่วนขยายค่ะ Seven อย่าอาย เด็กๆมาดูคำตอบกันเลยค่ะ Don't be shy. Don't be shy. อย่าใช่ไหมคะ Don't แล้ว be ทำหน้าที่เป็นกริยาฐานค่ะ ตามด้วย shy I 8 กรุณาเข้าแถว มาดูคำตอบกันค่ะ Please line up. Please line up. เป็นประโยคขอร้องนะคะ ขึ้นต้นด้วย please อย่าลืมนะคะว่าเด็กๆสามารถที่จะนำ please ไว้ข้างหน้า หรือหลังประโยคก็ได้ค่ะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ประโยคเหล่านี้เด็กๆจะพบเจอในชีวิตประจำวันทั่วไปค่ะ Exercise 5. Choose the best answer. Choose the best answer. ให้เด็กๆเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดนะคะ 1. Shh is the library. Shh is the library. A. Beware of the dog. B. Please be quiet. C. Please speak louder. D. Don't pick up the flowers. เรามาดูคำตอบกันค่ะ Shh, it's the library. Please be quiet. จุจุจุนี่คือห้องสมุดนะ กรุณาอย่าส่งเสียงดัง Please เป็นประโยคคำสั่งที่สุภาพค่ะ ตามด้วยกริยาฐาน และ quiet ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ เราไปดูกันต่อค่ะ Two. It's too dark. I can't see anything. It's too dark. I can't see anything. A. Please speak louder. B. Please be quiet. C. Please turn on the light. D. Don't pick up the flowers. เรามาดูคำตอบกันค่ะ It's too dark. I can't see anything. Please turn on the light. มันมืดจนเกินไป ฉันไม่สามารถมองอะไรเห็นเลย จึงเลือกคำว่า กรุณาเปิดไฟค่ะ เปิดในการใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าใช้คำว่า turn on นะคะ จึงได้ประโยคเป็น Please turn on the light ง่ายมาก ๆ เลยใช่ไหมคะ Number three. Please me a glass of water. Please me a glass of water. A. To bring. B. Brings. C. Bring. D. Bringing. เรามาดูคำตอบค่ะ เก่งมาก ๆ เลยนะคะ เด็ก ๆ เลือก bring กรุณานำน้ำดื่มมาให้ฉันหนึ่งแก้ว Please ต้องตามด้วยกริยาฐานจึงใช้คำว่า bring ค่ะ และตามด้วย me a glass of water เราไม่สามารถเลือกข้อ A ที่มี to นำหน้า หรือ bring ไม่สามารถเติม s และ ing ได้นะคะ ง่ายมาก ๆ เลยใช่ไหมคะ 4. Which word goes in the space? Talk to John. He's busy. Talk to John. He's busy. A. Don't. B. Not. C. No. D. Doesn't. เรามาดูคำตอบกันค่ะ Don't talk to John. He's busy. ห้ามคุยกับจอห์นเขายุ่งอยู่ ประโยคคำสั่งห้ามใช่ไหมคะ ใช้ don't แล้วตามด้วยกริยาฐานค่ะ talk to ส่วนขยายคือ John he's busy ง่ายมาก ๆ เลยใช่ไหมคะ Number five. This sign means. This sign means. A. Give a big hand. B. Don't say goodbye. C. Count 1 to 5. D. Don't touch. เรามาดูคำตอบกันค่ะ This sign means don't touch. สัญลักษณ์นี้มีความหมายว่า ห้ามจับ หรือห้ามสัมผัสค่ะ Don't touch ประโยคคำสั่งห้ามใช่ไหมคะ ใช้ don't และตามด้วยกริยาฐานค่ะ ง่ายมาก ๆ เลยใช่ไหมคะ ครูแดงหวังว่าเด็กๆ จะมีความสุขกับการเรียนรู้เรื่อง imperative sentence กันนะคะ ครูแดงขอฝากการบ้านค่ะ ใน English Exercise Grade 5 Unit ที่ 3 นะคะ เรื่อง imperative sentence Exercise 1 และ 2 ในหน้า 117 และหน้า 118 ค่ะ ขอให้เด็กๆ รักษาสุขภาพกายใจให้แข็งแรงนะคะ อยู่บ้านและหมั่นล้างมือค่ะ สวัสดีค่ะ